อ่า
ไม่มีเธอแล้วไงก็ไม่ตายในหัวใจจะเจ็บสักเท่าไรยังไหวเหมือนใครใครไม่มีเธอ
ดูหน้ายังไงให้คุณครูดู
แล้วไงจะไม่สนทำไม่มีคำอีกตั้งมากมายที่ไม่ทำให้ฉันเสียใจอยู่อย่างนี้ หมดทั้งหัวใจ มีแค่เธอคนเดียวไม่มีใคร
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
แล้ว
เต้นให้ดูหน่อยจ้ะแม่
เธอก็ทิ้งไป ทิ้งฉันไปทำไมช่วยบอกได้ไหม
ท่าอะไรเมื่อวานเต้นยังไงเต้นให้อาม่าดูบ้าง
แค่ต้องการเหตุผลที่เธอเลือกไปแล้วยังไง ต่อให้รู้เธอก็ไม่สนใจแล้วทำไม คนอย่างฉันยังต้องมาเสียใจเรื่องเธออีก พอแล้วพอแล้ว ไม่มีเธอ แล้วไงก็ไม่ตายในหัวใจจะเจ็บสักเท่าไรยังไหวเหมือนใครใครไม่มีเธอ
อุ๊ย
แล้วไงจะไม่สน
เดี๋ยวมันทิ่มนะมันคมนะลูก
ทำไม่มีคำอีกตั้งมากมายที่ไม่ทำให้ฉันเสียใจอยู่อย่างนี้
เสือเลขสองที่เขียนยังไง ได้นะ
ขนาดทำไมคุณป้า
เอาสิ
Now I know my A B C
อีกรอบหนึ่งสิลูก
A B C D E F G Q R
ไปไปยืนประจำที่ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ยืนตรงนี้สิลูกเออหันหน้าไปทางนู้น อ้าว Head shoulder knees and toe knees and toe Head shoulder knees and toe knees and toe อ่ะแม่ร้อง Eye and ear and mouth and nose Head shoulder knees and toe knees and toe เอา Head shoulder knees and toe knees and toe Head shoulder knees and toe knees and toe Eye and ear and mouth and nose Head shoulder knees and toe knees and toe Head shoulder knees and toe knees and toe
ถอยอีกลูกมันมองไม่เห็น
Head Shoulder knees and toe, knees and toe, eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. อ้าว Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head,
Shoulder, knees and toe,
knees and toe, and eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. เออชี้มั่วไปหมดแล้วลูก
ตัวละ
ชี้ปากชี้หูด้วยมีหูมีหูด้วย มีตูดไหมมีตูดไหมตูด
ไม่มีเธอแล้วไงก็ไม่ตายในหัวใจจะเจ็บสักเท่าไรยังไหวเหมือนใครใครไม่มีเธอแล้วไงเธอไม่สนทำไม่มีคำอีกตั้งมากมายถึงต้องทำให้ฉันเสียใจอยู่อย่างนี้ หมดทั้งหัวใจ มีแค่เธอคนเดียวไม่มีใคร
ทง หนูขับไปทำไมเขามีหมวดตรงนี้ แหวนลงลาแต่ละลา
ต่อสลา
ตัวเด็กตอนนี้มัน ตัวต่อใจตัวต่อ
คนอย่างฉัน
ขอโทษที่กดข้ามไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ใช่ปะคะสมะตอนโช
จะเจ็บสักเท่าไร
เราอยากใส่แว่นอ่ะเดี๋ยวดูสิ
เหมือนใครใครไม่มี
ไหนหันหน้ามาให้ดูอีกที
แล้วไงเธอไม่
เท่จังเลย ใครอะลูก สวัสดียัง นั่งอยู่หลังรถอะลูก เออ สวัสดียัง ไม่ไหวเหรอลูก สวัสดีก่อนเลย สวัสดีค่ะ
เขาคาดเข็มขัดด้วยอ่ะ
อ้าว ก็ท่านก็นั่งรถท่านก็ต้องคาดสิลูก แล้วเผื่อป้าขับซิ่งอ่ะทำไงอ่ะก็เพียงคาดยังอ่ะคาดก่อนเร็ว เดี๋ยวคาด
คาด
ใช่เขาก็คาดกันหมดเลยหนูก็ต้องคาดเดี๋ยว
ที่เธอเลือกไปแล้วยังไงต่อให้รู้เธอก็ไม่สนใจแล้วทำไม คนอย่างฉันยังต้องมาเสียใจเรื่องเธออีกพอแล้วพอแล้ว
แล้วบอกมาต่อจิ๊กซอว์ไม่ใช่เหรอลูกมานั่งกินขนมดูทีวีอ่ะ
แล้วไงก็ไม่ตายในหัวใจจะเจ็บสักเท่า ยังไว้เหมือนใครใครไม่มีเธอ แล้วไงจะไปสนฉันไม่มีคนอีกตั้งมากมายที่ไม่ทำให้ฉันเสียใจอยู่อย่างนี้
อ้าวหักเลย เย้
มันล้มได้เอง
เก่งจังเลย
ถ้าถ้ามันล้มได้เอง
อ้าวก็มันล้มต่อเนื่องกันเรื่อยๆอะลูก
ประมาณนี้ประมาณนี้ แก่แก่แล้วเสียงแก่
แดงแจ๋เลยหนึ่งสองสาม
มิกาบู
หนึ่งสองสาม
มิกาบู
หนึ่งสองสาม
มิกาบู
ไม่มองกล้องอ่ะหนึ่งสองสาม
มิกาบู มิกาบู มิกาบู
ไม่มีคนอีกตั้งมากมายที่ไม่ทำให้ฉันเสียใจอยู่อย่างนี้
กิมิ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 
เหมือน
หมดทั้งหัวใจ
เต่าก็เหมือน
มีแค่เธอคนเดียวไม่มีใคร
อะไรอ่ะ
คืออะไรอะลูกวะเบีย เต่าเขามีอะไรอะลูก
มีอะไรลูก
ปิกาจู
<laughs>
เข้ามากินเว้ย
อีกรอบพี่
เข้ามากินเว้ย
ก็ไม่กินเว้ย ไม่มีใคร
ส้มตำ
การแสดง Baby Shark จากน้องพอเพียงนะคะพร้อมหรือยังคะน้องพอเพียง แล้ว พร้อมแล้ว เชิญรับชมได้ค่ะ
ใครใครไม่มีเธอ แล้วไงจะไม่สนฉันไม่มีคนอีกตั้งมากมายที่ไม่ทำให้ฉันเสียใจอยู่อย่างนี้
รับเลยรับ
ถ่ายไว้ให้มึงดูตอนโต สังฆังนะมามิ กราบอิติปิโสด้วยลูก อิติโส อาจารย์ ทิตโควิน ยูฮี โห โห กราบ สุปฏิโน
ดาวดาดังโค
ครับ
ทักขิโยอัญชลีกนัยโย อานุตาโร
ฉันเสียใจอยู่
มามาอุด
อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ
ลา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 พี่ปากลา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 ดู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  ดู
อีกรอบ มองป้า
ลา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  ลาลา ดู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  ลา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  ลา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  ดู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  ลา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  ลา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  ลา ลา ดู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  อีกดู
ค่อยๆร้องอีกหน่อยเดี๋ยวก็ตรง
ใช่เพราะมาก